หลังจากนี้ก็ให้เวลาเคลียร์อนาคตครับของทางด้าน วิกเตอร์ โยโคเรสนะครับทาง สปอร์ติ้ง ลิสบอนแจ้งโยโคเรสครับรายงานตัว late ได้นะ มีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าวิกเตอร์ โยโคเรสจะได้รับเวลาพักผ่อนเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะที่อนาคตของเขายังไม่แน่นอนเลย มีรายงานว่าทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูเนี่ยสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับโยโคเรสนะครับซึ่งยิงไปแล้ว เก้าสิบเอ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยสอง นัดใน สอง ฤดูกาลในโปรตุเกสเชื่อกันว่าเขาได้แจ้งไปยังทางเฟเดริโก วารันดัสประธานสโมสรสปอร์ติ้งเพื่อขอย้ายทีมแล้วแต่การตีมูลค่าของสปอร์ติ้งทำให้การย้ายทีมของโยโคเรสยังคงหาข้อสรุปไม่ได้มันซับซ้อนอยู่ โยโคเรสเนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยได้รับคำมั่นลูกผู้ชายจากทางสปอร์ติ้งเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับซึ่งจะทำให้แชมป์ลีกอย่างสปอร์ติ้งเองยอมรับค่าตัวราวๆ เจ็ดสิบ ล้านยูโรก็ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์รวมถึงโบนัสหลังสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับสปอร์ติ้งดูเหมือนจะเรียกค่าตัวที่สูงกว่าที่พวกเขาเคยคุยกันไว้โดยโยโคเรสครับมีค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อย ล้านยูโรประมาณ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ในสัญญาปัจจุบันของเขา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผู้เล่นวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอย่างโยโคเรสเองครับถูกจับภาพได้ขณะใช้ช่วงเวลาวันหยุดพักพักร้อนนะที่เกาะไมโคนอสครับของประเทศกรีซโดยที่สปอร์ติ้งเองมีกำหนดจะเรียกรายงานตัวช่วง pre-season ในวันอังคารนี้ แล้วรายงานข่าวล่าสุดครับอ้างบอกว่าเขาได้รับแจ้งว่าโยโคเรสเนี่ยสามารถกลับมารายงานตัวได้ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมซึ่งหมายความว่าจะมีเวลาในการเจรจากับบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการตัวเขามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูอีกทีนะสถานการณ์ของวิกเตอร์ โยโคเรส สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับก็รอดูได้เลยนะจบแบบไหนนะตอนนี้เป็นข่าวทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูจะปิดดีลให้ได้สมใจหรือเปล่า แล้วการย้ายทีมมันก็มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเพราะว่าประธานสโมสร ตั้งราคาไว้สูงจัดเลยนะครับไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะครับพอไม่ได้คุยกันแบบนี้มันก็รู้สึกว่าเออนักเตะก็ไม่อยากจะลงเล่นอีกละแจ้งประธานว่าเออไม่ขอลงเล่นให้กับสโมสรอีกแล้วและขอย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ไม่ขอกลับมาซ้อมอีกนะครับก็ต้องรอดูว่า ทางนักเตะเองจะคิดเห็นยังไงกับต้นสังกัดณปัจจุบันจบแบบแบบไหนอะไรยังไงก็ต้องรอดูอีกทีเดี๋ยวความกระจ่างแจ้งความชัดเจน มันก็คงใกล้เข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวก็คงเห็นขึ้นมาเรื่อยๆเป็นรูปร่างแน่นอนนะครับ มีทั้งแมนยูนะแล้วก็อาร์เซนอลที่เหมือนจะโดดเด่นที่สุดสองทีมนี้ในการไล่ล่าไขว่คว้าตัว วิกเตอร์โยโคเรสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ จากด้านของดาร์วิน นูนเยสนะครับไฟเขียวย้ายนะแต่นาโปลีเนี่ยไม่รีบนะหวังลิเวอร์พูลเนี่ยลดราคาลงมาหน่อยเพราะว่าการเจรจาเรื่องราคาของดาร์วิน นูนเยสเองก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอยู่ ดาร์วิน นูนเยสครับแจ้งนาโปลีว่าเขาพร้อมที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะอย่างไรก็ตามครับสโมสรจากอิตาลีอย่างนาโปลีเองยินดีที่จะรอเวลาเพื่อหวังที่จะลดค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ หัวหอกกาชาปองอย่างนูนเยสวัย ยี่สิบหก ปีครับรู้สึกว่าอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์จบลงแล้วภายใต้การคุมทีมของพี่โหน่งอาร์เนสล็อตโดยเขาเนี่ยออก มีโอกาสออกสตาร์ทตัวจริงเพียง แปด เกมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกตลอดฤดูกาลที่แล้วตามรายงานของ The Mirror ครับบอกว่าดาร์วิน นูนเยสได้ให้ไฟเขียวแก่นาโปลีเรียบร้อย แล้วการเจรจากับลิเวอร์พูลมันยังไม่เสร็จสิ้นนะครับต้องรอว่าตอนนี้จะลดค่าตัวหรือเปล่านะครับฉะนั้นของแชมป์นาโปลีก็เชื่อว่าค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ยดูจะเป็นข้อเสนอที่ถูกต้องนะครับรอทางลิเวอร์พูลก่อนสำหรับนาโปลีขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้กำลังจะดำเนินไปแล้วนาโปลีก็พอใจที่จะรอและดูสถานการณ์ต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะเสริมทัพศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาสู่ทีมนะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ รอดูได้เลยนะสถานการณ์ของดาร์วิน นูนเยสอีกคน จบยังไงนะครับ สถานการณ์ของนูนเยสจะจบยังไงในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้รอดูกันได้เลยนะแต่นักเตะเนี่ย รู้อยู่แล้วนะครับว่าใจเนี่ยไม่อยู่ที่ลิเวอร์พูลละ แต่ต้องรอครับว่า จะย้ายไปไหน เป้าหมายชัดเจนสุดมันก็มีนาโปลีนี่แหละ ที่มีความชัดเจนแจ่มแจ้งนะว่าเออมีความสนใจเพราะว่านูนเยสเองก็เป็นเป้าหมายที่อันโตนิโอ คอนเต้ก็ต้องการ เอาไปเล่นร่วมกับบิ๊กตู้ลูกากูนะครับที่เมืองเนเปิลนะครับ รอดูได้เลย รอติดตามแต่ออกแต่ออกแน่นะออกลิเวอร์พูลเนี่ยออกแน่นอนนะผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ไปดูข่าวสารของลิเวอร์พูลกันต่อเนื่องนะครับหงแดงลิเวอร์พูลโอกาสดีเร่งเครื่องจะเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีรายต่อไป หลังจากที่ปล่อยจาโรยโคซ่าไปให้ห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น นี่แหละก็จะเอามาร์คเกฮีแหละเป็นเป้าหมายกองหลังคนใหม่นะครับ ก็ต้องการันตีตำแหน่งตัวจริงนะในส่วนของมาร์คเกฮีเนี่ยถ้ามาแล้วเป็นตัวจริงเขาก็พร้อมที่จะ เอ่อวาดลวดลายอยู่แล้ว รายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์เหมือนเดิมครับบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กของคริสตัลพาเลซคาดว่าจะมีการเจรจาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนี้ละ รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยกระดับนะครับยกระดับความสนใจและจะดำเนินการเจรจากับคริสตัลพาเลซเพื่อคว้าตัวมาร์คเกฮีภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าหรือภายในวันจันทร์นี้ตามแผนการเสริมอุตลุดในช่วงตลาดซัมเมอร์ ตามรายงานบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเหนือนิวคาสเซิลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการเซ็นสัญญากับมาร์คเกฮีซึ่งจะทำให้ตัวเลขการเสริมทัพเฉพาะตลาดซัมเมอร์นี้ทะลุหลัก สองร้อย ล้านปอนด์แน่ๆสำหรับหงแดง ปัจจุบันครับมาร์คเกฮีเหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซเพียงปีเดียวเท่านั้นและเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ ก็ไม่มีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ปรารถนาที่จะอำลาถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อร่วมทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนหน้านี้ครับคริสตัลพาเลซเนี่ยเคยตั้งค่าตัวของมาร์คเกฮีสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผู้เล่นที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับยังคาดว่าค่าตัวของมาร์คเกฮี จะสูงกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์เพราะมีเงื่อนไขส่วนแบ่งการขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับสโมสรเก่าอย่างเชลซีอีกด้วย อืมนะครับ ก็รอติดตามนะสถานการณ์ของมาร์เกฮีครับเป้าหมายของหงแดงลิเวอร์พูลชัดเจนสุดนะเหมือนเป็นทีมเต็งสุดด้วยนะครับ ไปดูข่าวสารของอ่าทางด้านของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินกันหน่อยว้าวล่าสุดครับ ก็เขียนจดหมายลาเรียบร้อยปิดฉากเก้าปี ดี ซี แอล โพสต์อำลาท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน รับไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายนะครับ ฉะนั้นของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินครับยืนยันว่าจะโบกมือลาเอเวอร์ตันหลังใช้เวลาร่วมกันมาเก้าปีและได้โพสต์ขอบคุณสโมสรเพื่อนร่วมทีมแล้วก็แฟนบอลสำหรับช่วงเวลาที่มีร่วมกัน เนี่ยโพสต์อย่างนี้เลย กองหน้าชาวอังกฤษอย่างคาเวิร์ตเลวินครับย้ายจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาอยู่กับเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันสิบหก และผ่านการทำไปเจ็ดสิบเอ็ดประตูจากการลงเล่นสองร้อยเจ็ดสิบสี่นัด อย่างไรก็ตามเขาจะหมดสัญญากับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันในวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยครับและดาวยิงวัยยี่สิบแปดปีรายนี้ก็ตัดสินใจที่จะอำลาจากสโมสรเอเวอร์ตัน คาเวิร์ตเลวินนะครับผมยอมรับว่าการอำลาเอเวอร์ตันถือว่าเป็นการตัดสินใจที่มันยากลำบากแต่เขาจะจดจำช่วงเวลาที่มีร่วมกับสโมสรตลอดไป คาเวิร์ตเลวินโพสต์นะครับบอกว่า ถึงสโมสรเอเวอร์ตันและชาวเอเวอร์โตเนียนทุกคนหลังจากช่วงเวลาเก้าปีอันยอดเยี่ยมกับสโมสรผมต้องเลือกการตัดสินใจอันยากลำบากร่วมกับครอบครัวของผม เพื่อเริ่มต้นเส้นทางใหม่และในเส้นทางอาชีพของผม นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่เกิดขึ้นง่ายๆเอเวอร์ตันเป็นบ้านของผมมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนี่เป็นสโมสรที่เห็นศักยภาพซ่อนเร้นของผม ท้าทายผมให้ผมเติบโตและขัดเกลาผมทั้งในฐานะนักเตะและคนคนหนึ่ง ผมอยากขอบคุณผู้จัดการทีมและโค้ชทุกคนที่เคยร่วมงานด้วยกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา รวมถึงเพื่อนร่วมทีมที่กลายเป็นเพื่อนชั่วนิรันดร์ของผม เหนือสิ่งอื่นใดผมอยากกล่าวถึงแฟนบอลแบบคุณ passion ของพวกคุณคือหัวใจสำคัญของสโมสรนี้แรงสนับสนุนของพวกคุณไม่เคยลดน้อยลงไม่ว่าจะในช่วงเวลาดีหรือร้าย การฉลองประตูในกูดิสันพาร์คสัมผัสได้ถึงเสียงเฮเป็นประสบการณ์ที่ผมจะจดจำไปตลอด การตัดสินใจก้าวต่อไปไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผมเลยเป็นการตัดสินใจที่ผมกับครอบครัวใช้เวลาพิจารณาร่วมกันอย่างยาวนาน เราเชื่อว่านี่เป็นช่วงเวลาเหมาะสมต่อการมองหาความท้าทายใหม่และเติบโตต่อไปแต่ก็ไม่ได้ทำให้สายสัมพันธ์ที่ผมมีกับเอเวอร์ตันเสื่อมคลายลง ผมภูมิใจกับสิ่งที่เรามีร่วมกันเป็นอย่างมากสู้เพื่อสโมสรนี้ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดการยิงประตูสำคัญสุดๆในโมเมนต์ที่สำคัญได้สวมได้สวมชุดแข่งนี้ด้วยความทุ่มเทและภาคภูมิใจความหวังของผมคือการอำลาไปโดยที่ได้รับความเคารพจากคุณโดยที่คุณทราบว่าผมยึดถือคุณค่าของสโมสรอันยอดเยี่ยมแห่งนี้ไว้เสมอ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมรู้ว่าการเล่นให้เอเวอร์ตันมีความหมายยังไง มาตั้งแต่วันแรก Up the Toffees นะครับอันนี้ก็คือการโพสต์ปิดฉากอำลา ปิดฉากเก้าปีของ ดี ซี แอล นะครับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินนะครับถึงเวลาที่เราได้ แยกทางกับเอเวอร์ตันทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เขาเลือกหลังจากนี้ไปแล้วกัน ขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับ อัปเดตพี่น้องฟังแบบยาวๆกันเลยทีเดียว